โอเคนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราเนี่ยก็จะมาลองหัวได้ดาบดราก้อนฮาร์ตนะผมซึ่งก็ถือว่าเป็นดาบใหม่ที่ damage ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะครับทุกคน damage ก็ไม่ค่อยได้แย่สักเท่าไหร่นะครับ
Okay.
วันนี้เราเนี่ยจะมาเล่นคู่กับหมัดเงือกนะผมซึ่งก็มาลองนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะแล้วมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับทุกคนก็ นั่นแหละก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยก็เหมือนเดิม stat ของแต่ง stat ก็สายดาบของแต่งก็เป็นของวันโดฟาทุกคน นี่บอกเลยน่าจะคิดถึงก็น่าดูว่าตีมใช้แต่ไดโนฮูนะสายฝนอันนี้ใช้เป็นแว่นนะผมสายดาบโอเคเราเริ่มล่ากันดีกว่าซึ่งน่าจะเป็นแว่นที่น่าจะดีกับสายดาบอยู่พอสมควรนะเพราะแต่มันเล่นแบบ เน้น balance อะ มีทั้งเกราะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึกถึกแล้วก็วิ่งเร็ว
Okay.
ทำไรอะเพื่อน โอ้โห เอาไม่สวนเลย เออสวนงั้นนะเพื่อนแต่กี้อยู่ดีเขายืน stun เนี่ยเลยไม่รู้เป็นไรนะผม อ่ะฮะ เจ็บดิถือว่าเป็นดาบที่ damage แรงดีนะผมชอบ ไป เอ้า ยี่ทุกคนได้ยินเสียงผมกดคีย์บอร์ดสแปม V ป่ะนั่นมันเพิ่งดึงเว้ย เกมแม่ง delay เฉยเลยอะไรวะ สวย หายไปหนึ่ง alright โอ้โห <laughs> ดึงว่าว โอ้ยไม่ว่าวแล้วเว้ย ลูกพี่ผมตามหาถึงที่เลยไง โอ้โห skill ว่าว ทำไรอ่ะ ไม่อ่ะผมมาทำอะไรอ่ะตะกี้ น่าจะติดไฟจากโซวาผมนะตะกี้อือหือ ความแม่น skill นี่ติดลบจริงๆ โอ้ยเกือบตายเหมือนตะกี้โดนไม่เต็มด้วยนั่นน่ะ บ๊ายบายเราได้ตายละ ถือว่าแรงพอสมควรนะเป็นไงเพื่อน ศพเพื่อนยังตกอ่ะทำไงดี อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวมันแรงงี้อ่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มา โคตรแรงครับโดน <laughs> แล้วหายไปทีละคนอ่ะ ว้าวไป เหมือน skill ก็ต้องมองหลังนะครับทุกคน บู โทษทีอะเพื่อนใครเขาจะไปโง่ตีเองวะตีคนใกล้ตายก่อนเลย โอ้โห skill ว่าวไปเพื่อนมาช่วย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะหนีไปไหนไอ้น้อง อือหือ เหมือน skill น่าจะต้องแบบโดนเต็มๆนะผมโดนผลักอย่างนี้ ตายไหมน่ะยังอีกหนังเหนียวดีนะครับผม ทำบุญที่ไหนนี่รอดเฉยเลย โอ้โหมันรอดเดี๋ยว skill ของผมอยู่ดีความแม่นก็ลดลง อื้อหือ ขอบคุณว่ะขับหาเพื่อนอ่ะชอบเลยอย่างนี้ มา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 ตามต่อนักหนาเดี๋ยวจัดให้เลย
กูจะแทงให้มิดเลย
ไปไหนแล้วสวย ว้าวไป อะไรอะอะไรอันนี้หนีไปไหนอะ เฮ้ยมาเร็วดิเพื่อน มานี่มา สวย ทำไรอะตะกี้ยังช่วยเพื่อนอยู่เลยอะทำไมเหลือคนเดียวแล้วหนีอะหืม หืม นั่นแหละครับผมถือว่าเป็นดาบที่ damage แรงดีนะครับผมว่าน่าจะชอบดาบนี้เลยนะโดน ผมว่าดาบมันน่าจะซัดมังกรน่าจะเข้านะเออ ไปเช็คนี่เหรอครับว่าไอ้สองตัวนู้นเปิดหรือเปล่าผมว่าน่าจะเปิดละ ทำไรอะ ทำไรอะ ว้าวไป ขออนุญาตร้านเลยกันนะ เฮ้ย ตัวหนึ่งน่าจะหนีไปแล้วครับผมน่าจะกลัวจัดนะครับ ริมฝีปากนี่ต้องเก่งกว่าฝีมือนะ ใช่เปล่า ถือว่าเป็นดาบที่เอาไว้ตามคนหนีได้ถือว่าดีเลยนะครับทุกคน ไปฟรีอีกหนึ่ง สามทับสามสวยงาม เอาละเริ่มเริ่มบ่นละ <laughs> This M use M bot report ลองดูสิเพื่อนถ้า report แล้วปิวเนี่ยบอกเลยโคตรน่าทึ่งอ่ะ
เหมือนมึงเหวออะ
มาเร็วเร็ว โอ้ยโดนเฉย แรงอยู่เนี่ยขนาด stat ของผมก็ค่อนข้างจะ balance นะ มาดิ เห็นปะ อืม มันก็ถือว่า combo ยากอยู่พอตัวนะครับโดน เป็นมารีนมาช่วยเพื่อนเลยเหรอ น่าจะต้องอันนี้ก่อนนะน่าจะเล่นไอ้ skill C แล้วก็ดึงมันขึ้น เอ้ยไอ้ skill X ของไอ้นี่ดาบ เปิดเผา อย่าหนีนะเว้ยอย่าหนีนะเว้ย อ้าย จะเล่นเหลี่ยมสุดท้ายก็นั่นแหละครับ โง่นะครับทุกคนขออนุญาตใช้คำนี้เลยเพราะว่าแม่งได้กดลาวาแต่ตายเอง อือฮึ แต่ประตูมันก็แก้ทางได้นะทุกคนคือผลมันล่องหนได้นะ อะไรวะแม่งเข้า F ประตูพอดี ซึ่งแน่นอนผมจะเปิดเผาเล่นกับมันแน่เพราะดูทรงมันเล่นปกติไม่เป็นนะครับต้องเอากดลาวาอย่างเดียว โอ้ทีอะพอดีเป็นคนรู้มากอะทำไงดี ยังไม่เข้าหรอกเพื่อน อ่าแน่อันแน่อันแน่ทำไรอะ โอ้หนีอย่างเดียวเลยหนีทำไมอะ สวย ตอนแรกนึกว่าได้เก่งเนี่ยแต่แม่งเล่นกดลาวาในความเก่งแม่งโดนลดลงมาเลย ไป ฟรีอีกหนึ่งถือว่าสวย ไม่รู้จะมาอีกรอบนึงถ้ามาอีกรอบนึงก็ค่อนข้างจะอิ่มเลยเพราะโตฟรีจัดนะ เห็นปะ มันก็คอมโบยากอยู่พอสมควรนะทุกคนต้องเล่นต่อต่อต่อให้เป็นก็จบละ หนึ่งเข้าประตูนั่นอย่าโดนแม่งลัด บ๊ายบาย อันนี้ทำไรอ่ะ ใช่ตัวตัวใหม่ปะเออตัวใหม่ รุ่นนี้มีอยู่สองอย่างอ่ะไม่ว้าไปเกาะอุซบก็ไอ้นี่เล่นลาวา อือหือเจ็บดิ เจ็บดิ ทำไรเพื่อนอยู่นี่เว้ยเรียบร้อย เห็นปะ ดูทรงมันมีอยู่แค่สองอย่างจริงๆเนี่ยอี <laughs> นั่นแหละผมแล้วก็วาร์ปมาดักทางแม่งนะผมรู้แล้วไอ้นี่ถ้าเกิดมันวาร์ปกดลาวาว่าวเสร็จปุ๊บมันก็จะไปเกาะไอ้นี่ต่อ เกาะอุซบอะ ขออนุญาตไปเช็คของพวกคนกลุ่มนี้กันว่ามันเปิดกันหรือเปล่านะผม ปิว ไม่เปิด แล้ว อือหือ มานี่มา เดี๋ยวเพื่อน บนบนบนใหญ่บนใหญ่อ๋อสัตว์นับสามแล้วนี่หว่า ก็นึกว่าเอาไปหาเล่นกันได้อยู่นะทุกคนเล่นคู่กับหมัดเงือกก็ถือว่าโหดนะแต่ทุกคนต้องเล่นแบบไอ้เนี่ย step แบบ skill Z เสร็จปุ๊บหันหลังให้เร็วๆอ่ะเออ แล้วก็ประมาณนี้นะครับทุกคนว่าไอ้ skill เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเล่นยากไอ้ skill Z skill X เล่นง่ายนะครับ มันยากตรง skill Z เนี่ยเพราะศัตรูมันนะ มันจะแบบติดเด๋อๆอย่างเงี้ยแล้วประตูมันล่องหนทันนะครับ โอเคดูทรงนี่มีมานี้มั้งครับรวมสำหรับการล่าด้วยดาบมังกรกับหมัดเงือกนะครับใครชอบนี่ก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย